นะครับสวัสดีแฟนคลับนะครับผมทั้งที่อยู่ในประเทศและอยู่ต่างประเทศนะครับผม วันนี้มีโอกาสนะครับมาลงเรือที่เกาะแสมสารอีกรอบนะครับผมก็วันนี้ก็ ถือโอกาสซะเลยนะครับมา test ระบบคันระบบรอกครับนี่ครับผม ของ อีกะนะครับผมนี่ครับ นี่รอกก็จะเป็นตัวสองตัว ที แอล สองพันห้าร้อยนะครับผมเบอร์สองพันห้าร้อยนะครับเทล่านะครับผมนี่ครับนี่เดี๋ยวนี้เราจะลองมา test กันว่าจะมันแค่ไหนนะครับผมกับ คันอีกะนี่ครับสีสวยเลยสีเขียวมีนะทุกคนนี่นะแบบนี้เลยนะดามจับแบบนี้เลยไม่หนักนะครับไม่หนักนะแล้วก็จะปลายจะเป็นปลาย solid เลยนะทุกคนนะนี่นะ มันจะมีสีชมพูแล้วก็เขียวมิ้นท์นะครับสำหรับคันนะครับผมแล้วก็จะเป็นรอกเบอร์สองพันห้าร้อยนะครับผมแล้วก็ส่วน โยชาจบาครับ ก็รวมทั้งสาย พี อี นี่ตรงนี้เลยนะครับผมสาย พี อี นะครับ แล้วก็สำหรับโยเนี่ยเพียบทุกคนนะหลายไซส์หลายขนาดเลยผมเอาออกมาไม่หมดครับเนี่ยคือเยอะมากพวกโยพวกอะไรนะสองจุดห้า สองจุดสองจุดสอง สามจุดศูนย์นะเพียบนะครับ รวมถึงเสื้อก็มีนะผมเสื้อ นะเสื้อสวยๆนะครับผมของอีกะเลยนะครับเนี่ยชื่อแบบนี้เลย นี่ครับผม นะครับแล้วก็ เขามีแบบหลากหลายมากแล้วก็เนี่ยเป็นสาย เนี่ยสายสายหน้าสายช็อคอ่ะอันนี้ผมเลือกมาเป็นสิบปอนด์นะครับผมตัวนี้นะครับคือเขามีหลากหลายมากผลิตไทยตัวไหนเนี่ยไปหาซื้อตามร้านทั่วไปได้เลยนะคือราคาถูกมากเหมาะสำหรับมืออาชีพแต่ว่าราคาถูกทุกคน นะลองไปลองไปดูกันตามร้านเนี่ยผลิตภัณฑ์เขาเยอะมากจริง ไปดูได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูผลงานด้วยว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับงานหมึกนะทุกคนนะ <laughs> ออกต่อคลิปได้ไหมครับเนี่ย
ได้ได้
เอาได้นะ
เอา
นะนะอะไรนะครับนะคิว
คิวครับ
นะคิวนะคิวนะวันนี้ร่วมชะตากรรมวันนี้หนึ่งวันนะครับผม ลมแรงหน่อยนะครับโห ตอนแรกคิดว่าพายุมันหมดนะมันก็หมดแหละแต่ว่ามันเป็นแค่คลื่นแบบตามปกติครับของแสมสารนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเรามา test โยของอีกะนะครับผมวันนี้เราลงเรือจะแนะนำให้ใช้เป็น สามจุดศูนย์ นะครับทุกคน นะ แต่ว่าดูสภาพน้ำเอาว่าน้ำลึกหรือไม่ลึกถ้าไม่ลึกก็ไม่ต้องถ่วงแบบผมนะครับถ้าลึกก็ถ่วงหน่อยครับเดี๋ยววันนี้ลองสูตรนี้ดูนะครับอีกะ ครับผม สามจุดศูนย์ นะครับลุย เราใช้เป็นคันของอีกะนะครับขนาด แปดจุดหก นะครับผมรอกก็ Fox Tera ที แอล สองพันห้าร้อย สามจุดศูนย์มาแล้วทุกคน
สองขีด
โอ้ยลงครั้งแรกดูดิ นี่ลอกลั่นเลย ใหญ่ป่ะไม่รู้ โอ้โหตัวแรกมาแล้วทุกคนนะ สามจุดศูนย์ นะครับอีกะนะครับผม โอ้ยจะหลุดลงเนี่ยหืม ไปครับแล้วครับผมถึงมาแล้ว มาทุกคนมาดูกัน ไม่น่าบอกแล้วเนี่ย โอ้ยไม่จับเลยบอลลุยไปบอลไปบอลโอ้
โอ้
เอาสายลุย
อ๋อตัวเองไป
โอ้ยสามจุดศูนย์นะครับอีกะนะทุกคนนะสีเขียวนะครับ โอ้ยไต่เอาให้ผมก่อนนะ มา นี่คือตัวแรกผลงานของอีกะไต่มาก่อนนะยกมาเลยเออเดี๋ยวดูครับผมดูไต่บอกกันโอ้โหน้าได้กินแล้วนะโอ้โหโอ้ยคน อีกะสีเขียว โอ้โห สุดยอดนะครับผมนี่นี่นะครับผมถ่วงแบบนี้นะครับนี่ก็แล้วแต่เทคนิคแต่ละคนนะถ่วงแบบไหนเนี่ย โอ้โหดูดิใหญ่มากเลยทุกคนเนี่ยใหญ่กว่าลอกอีกนะ โอ้โหแสมสารจัดไปอีกะเอา เดี๋ยวผมลุยต่อครับเดี๋ยวโดนอีกแน่ โอ้ ไอหินเหรอโอ้ยหมึกหมึกโอ้ยอีกาอีกาโอ้ยดู ได้ โอ้ยมันหมึกอะไรวะเนี่ยสาย
เห็น
โอ้โหไม่หินแล้วหมึกเนี่ยวิ่งอย่างเงี้ยดูดิดูดิโอ้ยเอาต่อมันเอาต่อ
ปล่อยเลยมันก็จะเดิน
มันเอาต่อตัวเดิมโอ้โห
นี่มันมีคู่นี่
โอ้ยคู่เปล่าวะเนี่ย
มันปัดมาทางมันเกิดมา
ตัวเดิมตัวเดิม
แต่ว่า
เฮ้ยไต่แต่ตัวนี้อาจจะเบากว่าว่ะ
มันมีคู่นี่
เออคู่มันจับแน่นอนเลยตัวเนี้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย หลานเลยวะเนี่ยโอ้โห
มีคู่
เองไงขอเอาขึ้นมาให้เห็นตัวกันแล้วกัน <laughs> นี่นะผมรับประกัน
มันได้ย้อนกัน
ตัวนั้นไซส์โลแน่นอนอ่ะเอาแล้วดูมันจับดิ ตัวนั้นไซส์โลอ่ะโอ้โหแต่มาดูเอามาดูดิ โอ้ เวลาแล้วหมึกเป็นร้อยวันเนี้ย นะใจเย็นนะ หมึกเป็นร้อยตายมาเนี่ยไปแล้ว โอ้ทุกคน ตกหมึกสไตล์สไตล์ผมนะอีกะแล้วผมสามจุดศูนย์สีเขียวทุกคน อย่างมันนะตอนเนี้ยเอา โอเค โอ้ยสุดยอดโอ้ย โอ้ยคนมันเลยนะ <laughs> นะนกขู่แล้วนะ โอ้ยเรื่องเลยวันนี้ทุกคน โอเคเดี๋ยวลุยต่อ เอ้ยเอ้ยไม่ใช่มาอีกแล้วโอ้ย จัด
ย่อแล้วนะกาย่อแล้วนะกา
อีกะอีกะ สามจุดศูนย์สีเขียวนะครับผมมาดิ โอ้ยมาตรงนั้นเลยไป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 โอ้ยไปไปแล้วเดี๋ยวผมคุยกันตัวนี้โอ้ย ทุกคน นี่จับทุกสายพันธุ์หมึกนะครับผมอีกะนะครับสามจุดศูนย์ดูดินะครับ อ้าวยอด แน่นอนแน่นอน ทุกคนนี่วันนี้เราใช้คันอีกะมาเป็นงานทริปรันนะทุกคนนะซึ่งหนึ่งเลยราคาแบบไม่แพงนะทุกคนแบบราคาถูกใช้ในงานแบบระดับมืออาชีพนะทุกคนนะ นี่นะ วันนี้เราอาจจะใช้ผิดประเภทนะปกติทริปรันมันต้องใช้แบบคันสั้นๆแล้วก็แบบคันทริปรันอะแต่นี้เราใช้คันใช้ฝั่งนะมาตีนะครับผลงานก็มีให้เห็นแล้วนะครับโหนดไปครับยกผลงานให้ดูนะครับ นี่นะครับนี่อีกตัวนึงอยู่ข้างล่างนะไม่ใช่ปล่อยไปแล้วนะ โอ้ นี่นี่นะทุกคนแล้วอีกตัวนึงโอเค ครับเดี๋ยวเราลุยเรื่อยๆครับงานทริปรันแสมสารหน้าบ้านครับกับไต่เติร์ดตะเลิดไม้
ไหนไม่น่ามาตกในเจริญหมาย
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมาตอดว่ะเหมือนมาตอดว่ะ
หน่อย
อืมเหมือนไม่ใช่ปลา
Watch me take control.
เยอะกันมาเลยนะเยอะกันมาเลยนะ เยอะกันมาเลยนะ เยอะกันมาเลยนะ มากันทุกคนหนักๆเลยนะครับหมึกแสมสารนะครับผม โอ้ย ดูครับ มาดูตัวตามนะครับ ชอบวิ่งตามมา โอ้หนักกดแขนแล้วเลยหมดแล้วนะ กดแขนแล้วนะกดแขนแล้วนะ โอ้ยบอลอีกแล้ว บอลอีกแล้วคุณผู้ชมมีปลาตามเห็นไหมนะ
สามสาม สองตัวสาม
เอาเอาเอาโยนลงดินายเดินโดนมาโยนมาโอ้แต่ตัวตาเขาดีอ่ะทุกคนเห็นไหม เห็นหมึกไหมครับอีกะนะครับสีเขียวเกาะหัวนั่นเลยทุกคนแล้วตามมาด้วยนะ มากันมากันไปเห็นตัวอยู่ไหมโอ้โห เข้ามองเข้ามองทุกคนเข้ามองนะฮะสุดยอดนะ โอ้โหไหลไปยังไหลเร็วขึ้น กลับขึ้นแล้วนะ ทุกคนครับอีกะนะครับเราเราขึ้นครับเอาเอาเอาโอ้อะไรรอไปเอาไปเลยโอ้ยเร็วแล้วโอ้ยเร็วแล้วเร็วแล้ว
นะแต่ว่าประมาณ
ประมาณเท่าไหร่ แปดนะหาดู โอ้ยแปดนะไต โอ้ยทุกคนหมึกแปดขีดโอ้ยดูดิ โอ้สุดยอด โอ้โหมา แล้วหันมา โอเค มันมีตามอีกนะทุกคนเดี๋ยวลุยต่อ โอน โอนดูครับนะดูตัวตามนะนะปั่นปั่นขึ้นมาเลยก็ได้มาดูตัวตามมา ปั่นขึ้นมารอเลยครับผม อีกะนะครับผมนี่ใช้สีเดียวยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะทุกคน แล้วของ test จริงใช้จริงนะครับผมอีกะนะครับ นะครับหมึกงัดหมึกแบบไซส์ใหญ่ๆนะทุกคนนะโอ้ไม่เท่าไรว่ะแต่ดูตัวตามก่อนนะ มาย่อนเลยครับย่อนเลยครับเออโอ้อันนี้ไม่เท่าไรนะทุกคนนะ แต่สวยนะครับผมสวยนะ อ่าเนี่ย สุดยอดครับอ่ะไปด้วยครับอีกะสีเขียวสามจุดศูนย์นะไต่ ดูเรื่องนะครับ โอเค
ไหลแล้ว
ได้หมึกดีมากทุกคนแบบใช้จริง test จริงของจริงนะครับอ่าทุกคนนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะลองมุมนี้ครับอาจารย์ได้เลยครับ โอ้ยดูนะดูครับทุกคนดูนะหมึกหรือเต่าวะนี่ หมึกหรือเต่าเนี่ยโอ้โห ใหญ่อย่างเงี้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหทุกคน สุดยอดเลยนะเนี่ยนะ ดูดิทุกคนนี่มันใช้จริงของจริงแบบจับจริงนะครับไม่ได้ว่ามาโม้ให้ฟังนะทุกคนดูดิดูดิโอ้โห โอเคทุกคนงั้นฝากผมขอฝากอ่าผลิตภัณฑ์ของอีกะด้วยครับคือราคานี่ไม่สูงเลยทุกคนราคาจับต้องได้แน่นอนนะครับผมครับเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับคลิปแนะนำสินค้าของอีกะคลิปหน้าครับ ลาไปก่อนคลิปนี้สวัสดีครับ